สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวนี้กัน ตัว Dripbox รุ่นใหม่จาก kangertech เลย ตัวนี้จะเป็นหยดสูบนะ เหมือนอารมณ์เดียวกับ Mechanic อะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องมีอะไร ตัวนี้กล่องมันจะมี ตัวนี้ ข้อดีของมันคือเป็นหยดสูบแล้วปั๊มน้ำยาขึ้นได้นะ ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนละกัน ในกล่องมีคู่มือนะ ผมมี3สีเลย ขายตามนี้เลย แดงขาวดำ สายชาร์จ แล้วก็คอยสำเร็จ ตัวนี้นะ มันพันมาให้เลยเรียบร้อย แล้วก็แท้งน้ำยาสำรอง1อัน แล้วก็สำลี ลวด ไขควง นะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้มาถึงเลย มันจะพัน ลวดมาให้เลย สำเร็จเลย แต่ผมแอบดูดไปพักนึงเลยแหละ ลวดดำแหละ แล้วก็หัวมันตรงนี้ปรับรูลมได้เปิดปิด นะ ตัวนี้มันจะออกเป็นแนว top cap เปลี่ยน drip ไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของมันคือ มันจะมีเป็น เหมือนเป็นแท้งน้ำยา คือเหมือนไว้ปั๊มน้ำยาเข้าคอย เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้จะเป็นฝาแม่เหล็ก แกะออกมา ดึงแท้งได้เลย ตัวนี้จะเป็นแท้งสำหรับจุน้ำยา นะ นี่ตรงนี้จะมีฝาจุกครอบอยู่ เราดันเข้าไปได้เลย แล้วก็ล็อกฝาเติมน้ำยาก่อนนะ หลักการทำงานมันคือเรากดตรงนี้ ไม่รู้จะมองเห็นป่ะนะ กดมันจะปั๊มน้ำยาขึ้นมา จากรูข้างๆ เพื่อให้สำลีมันชุ่ม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ฝาปิดฐาน หมุนออก แน่นหน่อย ฐานที่ผมใช้เป็นฐานบิว บวกขึ้น ลบอยู่ข้างล่าง หมุนล็อกเลย ล็อกลวด พอหมุนเสร็จแล้วมันจะมี เล็กๆอีกอันหนึ่งคือไว้ถ้าฐานไม่ถึงแล้วหมุนบิดให้ฐานมันชนกับขั้วนะ เรียบร้อย กดปุ่มดูดได้ เปิดปิดได้ปะวะ อ๋อมีวงจรอยู่ครับตัวนี้กดเปิดปิด5ที 1 2 3 4 5 กระพริบ แรงใช้ได้อยู่นะตัวนี้ เดี๋ยว มาดูควันมันกัน ตัวนี้ ผมเปิดรูลงไปครึ่งเดียวพอดูดไม่ไหว พอได้นะตัวเนี้ย จ่ายไฟแรงดีอะแต่ผมว่ามันน่าจะพันคอยมาอมต่ำพอสมควรอะควันมันถึงออกมาขนาดเนี้ย ดูมาดูอีกที ถือว่าโอเคเลยตัวเนี้ย ราคาไม่แพงด้วยอยู่ประมาณพันกลางๆผมเปิดอยู่ 1,590 ตัวเนี้ย ไม่รวมฐานนะตัวเนี้ย ถ้าสนใจยังไงลองทักมาดู นะจาก kangertech